กลับเข้าสู่รายการปากโป้งค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพและความงามมาฝากนะคะ ขอต้อนรับค่ะคุณพลอยพลอยพันธวีรัตน์และคุณจันเพ็ญถนอมสัตย์ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
นะฮะวันนี้น้องพลอยมาอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนะฮะก่อนหน้านี้เราได้มีการสัมภาษณ์กันไปนะฮะถึง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวในชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนั้นเนี่ยเห็นบอกตอนนั้นเอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้เราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งนะครับซึ่งมาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องพลอยไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือว่าการดำรงชีพ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ใครๆถามมากเลยว่าแบบเอ๊ะทำไมอยู่เฉยๆหน้าดูแบบสดใสใสปิ๊งแล้วก็เพราะแต่ก่อนมันเยินมากพี่ก็รู้ว่าปัญหาชีวิตที่ผ่านมามันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
อ่า
ตอนช่วงนั้นทำงานด้วยนอนก็น้อยดูแลลูกคือทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาหมดเลยพี่แต่
อืม
อืม
ว่าพอตอนหลังเนี่ยพลอยก็รู้จักกับพี่ต่ายอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวแล้วพี่ต่ายเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบโรงแรมเอ้ยโรงงานของคอลลาเจนพี่ต่ายเขาก็แนะนำว่าแบบเฮ้ยพลอยต้องทานตัวนี้แล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็พอพลอยเริ่มทานลองทานดูแล้วมันเห็นผลจริงๆ
คือ
อืม
พี่
ตอนนั้นถ้าพี่จำได้เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้
ค่ะ
ค่ะ
พี่เคยได้มีโอกาสเจอน้องพลอยตอนที่มีเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
อืม
พี่จำได้เลยใต้ตาเนี่ยเป็นร่องรอยแบบทุกอย่าง
พี่หนุ่
โอ้พี่
หน้าเนื้อ
ม
แย่
เหี่ยวหมด
คือเรื่องอย่างนี้นะ
มาก
เอาจริงๆนะ ถ้าคนไม่เจอกับตัวเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่ามันทุกข์แสนสาหัสยังไง
อืม
คืออันนี้หนิงเจอมาหนิงเล่าให้ฟังได้ไง
อืม
อืม
แล้วเราเองเราก็ พลอยเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนหนิงด้วยหนิงก็จะเห็นเขาแล้วก็เห็นรู้จักเขามาเนี่ย
อืม
เห็นเขาตั้งแต่สมัยมีเรื่อง คือไหนจะแบบว่าลูกยังเบบีให้นมอยู่เลี้ยงลูกเอ่ย
อืม
สภาวะทางจิตใจเอ่ยผัวเป็นแบบนี้เอ่ยอ้าวถูกปะล่ะ มันก็เยินไปหมดไง คือคนเราบางทีร่างกายมันเยินจากการเพิ่งคลอดลูก แม่หลังคลอดอะมันเยินอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนรู้
สภาวะจิตใจด้วยอืม
ฝ้าเฟอร์ตัวดำจักแร้ดำคอดำใจยังเยินอีกอะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวเสริมถูกไหมฮะ
เข้าใจป่ะ ใช่แต่ว่าเห็นวันนี้เราจะโทรคุยกัน เราจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่
อืม
เฮ้ยเขาดูสดใสเขาดูแบบ
อืม
จนก่อนเข้ารายการเลยถามพลอยเธอไปมีแฟนใหม่มาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยไม่ใช่พี่อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือไปเจอคอลลาเจนตัวหนึ่งนะฮะ
ใช่คุณแม่เข้าใจ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็เลยให้คุณต่ายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าเผื่อว่าหนูทานแล้วมันดีอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้างั้นเนี่ยให้พี่เขาช่วยแนะนำให้คนอื่นได้มาทานแล้วก็ได้แบบความสดใสได้อะไรอย่างนี้แบบพลอยบ้างใช
เป็นอานิสงส์ด้วย
คือจริงๆพลอยเอ่งอ่ะเขาก็จะมองหาเขาเรียกว่าอะไรทำธุรกิจใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องมีรายได้เนอะพี่
มีรายได้เข้ามาด้วยเต็งก็เลยเอาเนี่ยมาเป็นธุรกิจสำหรับเลี้ยงหลานของพี่เลี้ยงลูกของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อันนี้เนี่ยคือหลักๆเลยด้วยพี่
ถือว่าเป็นการบอกต่อเพื่ออานิสงส์กันละกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะยังไงฮะคอลลาเจน
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยที่ต่ายได้เจอคุณพลอยอะค่ะช่วงแรกๆอย่างที่พี่หนุ่มกับพี่หนิงบอกว่าคุณพลอยเนี่ยมีสภาวะอาการที่แบบว่าสภาพเสื่อมโทรมของร่างกายเยอะมากจากปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่เห็นคุณพลอยเป็นแบบนั้นเพราะว่าโดยคอลลาเจนที่ต่ายเนี่ยก็คือให้สูตรแนะนำสูตรที่ดีที่สุดให้กับทางคุณพลอยเนี่ยก็
แนะนำให้
อืม
คือตัวนี้บอกเลยว่าน้องพลอยยังไงตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนให้น้องพลอยเป็นคนใหม่ได้อย่างแน่นอนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าคอลลาเจนของคนเราเนี่ยตั้งแต่อายุตั้งแต่
อืม
20 ปลายๆเนี่ยก็จะเริ่มผลิตน้อยลงนะคะคือตรงนี้ถ้าผลิตน้อยลงแล้วเนี่ยความเสื่อมโทรมของร่างกายก็เริ่มจะเพิ่มขึ้นในเรื่องของผิวไม่
ใช่
ค่ะ
ว่าจะเป็นความ หย่อนคล้อยของผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ลามไปจนถึงเส้นเอ็นกระดูกก็ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ
ใช
ใช่
อะไร
่
ค่ะ
อย่างนี้ใช่
ทั้งหมดเลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยนะคุณผู้ชมผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ18เนี่ยเริ่มถอยแล้วนะ
พี่หนิง
ใช่
จริงค่ะ
เริ่มจะไม่ผลิตแล้วนะฮะพอไปเริ่ม20 20 กว่าๆ20เริ่มแทบจะไม่เหลือแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณสังเกตได้จากการอะไรไหมคุณหนิงเวลาคุณนอน
อืม
นะฮะทับหมอนหรือเอามือเท้าแขนลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหน้าคุณจะยับ
อืม
จริงเป็นรอยเลย
สังเกตได้เลยว่าหน้าคุณมันจะฟูขึ้นมาเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าฟูมันช้ามากเลยมันจะเข้ามาเท่าเดิมเนี่ยนะฮะนั่นคือคุณไม่มีคอลลาเจนแล้ว
ใช่
อืม
คุณต้องเติมแล้ว
ค่ะ
ใช่พี่จริง
แต่ว่าอย่างนี้ไอ้เรื่องคอลลาเจนเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะรู้จักดีอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยกินคอลลาเจนจะทำให้ผิวสวย ผิวใสดูหน้าเด็ก ดู ไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ประเด็นคืออย่างคอลลาเจนสูตรที่ให้พลอยทานเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันแตกต่างจากที่มันมีอยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปยังไง
คือโดยหลักๆของเราเนี่ยเราบอกเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยก็คือจะใส่เต็ม max ก็คือตัวนี้เนี่ยกระบวนการการทำงานของคอลลาเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
ให้เยอะเลย
อืม
ก็ใช้ในส่วนของส่วนผสมที่มันเป็นส่วนผสมหลักๆที่เป็นอาหารผิวทั้งหมดที่เป็นผลไม้ไม่ว่าอย่างเช่น
อย่างเช่น
acerola cherry
ครับ
พืชตระกูลเบอร์รี่หรือว่าจะเป็นเปลือกสนคือพวกนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำสิวก็จะแห้งฝ้าก็จะจางลงความสดชื่นของผิวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นความเต่งตึงความชุ่มชื่นของผิวเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะกลับมาหาเราทันทีคือทำให้
อืม อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเราทานไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นและเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้เลย
แล้วคอลลาเจนเจ้าคอลลาเจนก็จะมีหลายตระกูลอีกเนอะอย่างของคอลลาเจนสูตรที่ให้พลอยทานเนี่ยเป็นคอลลาเจนสูตรที่นำมาจากตัวไหนส่วนไหน
ค่ะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดคือตัวเปปไทด์ซึ่ง
ค่ะ
อืม
คอลลาเจนเนี่ยจะมี3สายพันธุ์ซึ่งของเราเนี่ยจะใช้
ครับ
ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยจะใช้ตัวคอลลาเจนที่สายพันธุ์ที่ชื่อว่าเปปไทด์ซึ่งเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่านำมาจากสารสกัดจากตัวคลังไข่ปลาแซลมอนตัวนี้เนี่ยการ
ค่ะ
อืม
อืม
ทำงานค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากซึ่งทำให้การเห็นผลเนี่ยมันชัดเจนและแน่นอนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ และอย่างคนที่แพ้อาหารทะเลล่ะคะ
อาหารทะเลตรงนี้ถ้าแพ้เนี่ยเราก็คือจะบอกได้เลยว่าคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยสามารถทานได้ตรงนี้ทานได้อย่างแน่นอนค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่
นะคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกันหลายคนบอกอุ้ยทำมาจากปลาทะเลฉันแพ้อาหารทะเลกินไม่ได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่
เลย
ค่ะ
เกี่ยวกัน
ค่ะ
ตัวนี้ทานได้
ไม่เกี่ยว
ใช่
พลอยทานเข้าไปเนี่ย แล้วรู้สึกว่า
ตอนแรกนะพี่ที่รู้สึกเลยเพราะตอนแรกที่ลองเนี่ยนะคะเพราะมันรู้สึกเหนื่อยมากเลยพี่ตื่นมาไม่เคย fresh เลยพี่ใช่พอหลังจากทานไปที่เห็นผลชัดเจนตอนแรกคือพลอยไม่เหนื่อยอีกแล้วพลอยสามารถตื่นมาตอนเช้าแล้วพลอยกระปรี้กระเปร่าเลย
กระฉับกระเฉงเปล่งปลั่งขึ้นไหม ทำอะไรก็ไม่อยากไม่ fresh
อุ้ม
ใช่ถูกต้องได้เริ่มทำงานทำเลี้ยงลูกอะไรได้หมดเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่เริ่มสังเกตขึ้นมาแล้วคุณแม่ก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยแกไปฉีดอะไรมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าพลอยให้นมลูกพลอยไม่ฉีดเพราะ
ลูกนะผมเห็นในอินสตาแกรมคุณ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมหน้ามันเริ่มใสขึ้นจากที่มันดูแบบเหี่ยวเหี่ยวตอบตอบตอนนี้มันก็กลายเป็นแบบฟูขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้จุดด่างดำอะไรตรงเนี้ยพี่มันลดหายไปเยอะเลยค่ะ
เออ และในแง่ของความปลอดภัยล่ะ
อันนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากคอลลาเจนล่ะคะในส่วนของวิตามินหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ตะกี้ตอนช่วงตะกี้บอกไปแล้วบอกว่ามันมีวิตามินองค์ประกอบอื่นครบอันนี้มีวิตามินอะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะครบทั้ง A B C D E และ K ค่ะ
วิตามิน K ช่วยป้องกันให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เกิดมลภาวะที่แพ้ง่ายโอ้โหสุดยอด
ใช่
โอเคก็ถือว่ารวมอยู่นี้หมดเลย
มาก
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะพี่ทานได้หมดเลยใช่ค่ะ
ๆสามารถทานได้หมด นะคะ
ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดีสำหรับคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนคุณจะต้องเติมคอลลาเจนเข้าไปแล้วนะเพราะมันสามารถช่วยเรื่องราวของผิวพรรณได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระดูกที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันช่วยได
อ่ะ
นะฮะเวลาใครแบบรู้สึกเบื่อปวดเมื่อยก็มันก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
อ่ะ
ใช่มันสำคัญจริงๆค่ะ
นะ
นะคะก็จริงๆต้องบอกว่านี่เราก็ยืนยันนะเพราะเราก็เห็นเขาเนี่ยแหละเห็นมาจนแบบตั้งแต่
ครับ
นิวพลอย
โทรมๆจนแบบเป็นนิว
นิวพลอย
นิว
พลอยอะ
แต่ตอนนี้ดูเขาสดใสขึ้นจริงๆ
พลอย
นะคะ
ต่างจากเมื่อก่อนจริงๆ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่รายการปากโป้งนะคะอย่างที่บอกว่ายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะคะเพราะ พลอยเองเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่ทานแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่าเอาภายนอกนะภายนอกมีคนทักว่าแบบ
ใช่ค่ะ สดใสขึ้น
สดใสขึ้นดูดีขึ้นจากการที่ตรากตามดูแลลูกเอยสภาพทางจิตใจรู้สึกว่าแบบมันแย่มันโทรมเอย
เพราะกินคอลลาเจนเข้าไป
ใช่
ตอนนี้เป็นนิวพลอยแล้วค่ะพี่
นะครับ เป็นนิวพลอยโอเค่ฮะวันนี้ก็เลยมีโปรโมชั่น
ใช
ค่ะ
ดีๆมานะครับอ่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะชื่อว่าตัวแบรี่นะคะพี่เป็นคอลลาเจนอย่างดีเลย
ชื่อว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ Bunny White นั่นแหละ
ถูกต้องใครๆรู้จักกันในชื่อนี้ค่ะ
ใครรู้จัก Bunny White แต่
นะ
ค่ะ
จริงๆมันคือแบรี่อ่ะโอเค
คะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็วันนี้นะคะพอมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับรายการนี้เลยนะคะ
ยังไงต่อฮะ
ค่ะ
50 กล่องแรกค่ะราคานะคะกล่องละ 1,890 บาทค่ะแต่ว่าถ้าบอกว่าซื้อ2กล่องนะคะจะแถมกล่องเล็ก1กล่องนะคะในราคานะคะแค่
ครับ
3,500 บาทเฮ้ย 3,590 บาทเท่านั้นนะคะจากราคาปกติเนี่ย
ค่ะ
4,890 บาทเลยค่ะโทรมาเลยนะคะที่ 1109 ค่ะแต่ยังไม่หมดนะพี่เป็นมีอีกงานทุบกระปุกหนึ่งของหนูก็คือว่าพี่หนุ่มลองเปิดเลยค่ะ
เปิดมาปุ๊บจะเจอ
เปิดมานี่นะคะด้านนี้ค่ะโอเคด้านนี้นะคะถ้าถือว่าเปิดมาเจอใบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะคะ
นี่
ค่ะ
อันนี้ถือว่าจับทองเลยอันนี้คือทองหนึ่งเส้นเลยนะคะ
อ่า อ่าฮะ
นี่ได้เลยเหรอฮะ
พี่ อันนี้คือได้เลยอันนี้คือไม่ได้ใส่เข้าไปในทุกกล่องนะคะ
ได้เลย
คือหมายว่านี่เป็นตัวแทนของทองเลย
ถูกต้องค่ะ
ใครซื้อ Bunny White มาปุ๊บเปิดมาปุ๊บ
ใช่ค่ะ
เจออันนี้
ถูกต้องอันนี้พอจะใส่ไป100ใบมูลค่านะคะพี่กว่า 500,000 บาทนี่ทุบกระปุกทุบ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 กระปุกหมูนี่ร้องไห้ไปเลยพี่ใช่ค่ะ
คือแสดงว่าในโปรโมชั่นหนึ่งเนี่ยคือทุกคนที่ซื้อไปเนี่ยสามารถลุ้นได้ว่าใครจะเป็นเจ้าของทองคำที่
ผู้โชคดีตรงนี้
อยู่ในกล่องของ Berry White เนี่ยนะคะหรือว่า
ใช่ แล้วค่ะ
Bunny White Collagen เนี่ยด้วยนะคะเดี๋ยวสรุปโปรโมชั่นอีกที1กล่องเนี่ยปกติเราขายกันที่ราคา
ค่ะ 1,890 บาทนะคะแต่ว่าถ้าซื้อในรายการเนี่ยนะคะจะมีโปรนะคะซื้อ2แล้วก็แถม1กล่องเล็กข้างในปกติกล่องใหญ่จะอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเผื่อว่าซื้อ2กล่องใหญ่เนี่ยจะแถม1กล่องเล็กจากราคา
1,890 บาทนะคะ ค่ะ
4,830 บาทนะคะจะเหลืออยู่แค่ 3,590 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมโทร
นะคะ
ค่ะ
ได้เลยนะฮะ1109นะครับ
09
ค่ะ
ค่ะ
1109นะฮะรีบโทรไปด่วนเลย
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือทานแล้วมันเห็นผลจริงนะอันนี้หนิงกล้ายืนยันพี่หนุ่มไม่ได้มาอวยน้องกันเองนะ
จริงค่ะ
รสชาติดี
รสชาติก็ดีเนาะ
ไว้จริงเหรอคะ
เดี๋ยวนี้จะสรุปโปรโมชั่นคุณผู้ชมฟังสักทีนะคะปกติในราคา1กล่องเนี่ย 1,890 บาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นมาเรียกว่าเขากินเป็นคอร์สมันก็จะเห็นผลที่ชัดเจน
ค่ะ ใช่ถูก
ครับ
ขึ้นนะคะ
ต้องค่ะ
ซื้อ2แถม1ค่ะเหลือเพียงนะคะ 3,590 บาทจากปกติราคา 4,830 บาทแต่ที่สำคัญค่ะเราได้รุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองที่อยู่ในกล่องนี้ไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับผมนะฮะสั่งเลย
นี่นะคะ
มาแล้วเจอ
มีสิทธิ์ได้ทอง
นี่
เลย
ด้วย
เนี่ยนะคะ
นี่
นะครับได้
ค่ะ
ค่ะรีบๆโทรไปค่ะที่เบอร์
นะฮะ
1109 ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกับรายการปากโป้งได้ใหม่ค่ะ
ขอบคุณ คุณผู้สนับสนุนหน่อยได้ไหม
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
จริงๆมีผู้สนับสนุนด้วยนะคะขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกนะคะช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781 ค่ะ
เซรั่มบำรุงเส้นผมนะครับและหนังศีรษะรีไวฟ์นะครับช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ 1781 ครับ
ค่ะ เคล็ดลับผิวนะคะแลดูอ่อนเยาว์นะคะจากภายในด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลค่ะช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781 ค่ะ
ครีมย้อนเวลาผิวมาชีกนะครับมหัศจรรย์สาหร่ายหิมะแดงเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ1781 ครับอ่ะโอเคนะฮะวันนี้เรา
ค่ะ
3 คนลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมโทรไปนะฮะ1109 นะฮะเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นะครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ